ครับ อันนี้คือกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง ชุดทดลองปลูกเหมือนกันครับ นี่ น่าจะใบสั้นแล้วนะครับ ใกล้จะออกเครือแล้ว ต้นก็จะเล็กนะครับ เมื่อเทียบกับกล้วยน้ำว้านะครับ ปลูกด้วยวิธีเดียวกันนะครับ ดูแลเหมือนกัน ฝรั่งห่อเพิ่มกล้วยน้ำว้าครับ นี่มาดูครับ นี่ สุดยอดอลังการงานสร้าง ใจมาก ก็หอม <laughs> นี่ นี่ ดูปลีครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้สักกี่หวีนะครับ กล้วยหอมทอง ชุดแรกกำลังจะออกหวี ส่วนตรงนี้คือกล้วยน้ำว้า อลังการงานสร้างมากเลยครับ เทียบกับกำปั้นสูสี สูบน้ำไว้ นี่ มาดูกัน เล็กพริกขี้หนู ห่อไปแล้ว 10 ลูก มาลุ้นกัน โอ้กล้วยหอมคาเวนดิส